นะครับ เพราะมีคนเนี่ยออกมาแชร์คลิปกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับ ว่าปูนปั้นพญานาคตนนี้เนี่ย สามารถส่งเสียงคำรามร้องได้ เหมือนยังกับว่ามีชีวิตชีวา หรือเป็นลิจิตตด เราก็ลองฟังดูครับ
ผมจะมาเปรียบเทียบเสียงหอนเสียง ลิจิตคำราม ให้ฟังนะครับ